Samsung Galaxy S24 Ultra จะมีหน้าจอที่สว่างที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงเป็นจอขอบแบนนะครับ และจะขอบหน้าจอเนี่ยหนาขึ้นนิดนึงด้วย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Ready? So it all started when
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของโทรศัพท์มือถือที่ดูเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ ในเรื่องของหน้าจอนะครับที่แบนแบบแบนเป็นปกตินะ แล้วก็จะมีในส่วนของการอัปเกรดในเรื่องของความสว่างนะครับ ที่สว่างได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ แหล่งข่าวหลุดอย่าง iUniversal ได้ออกมาเปิดเผยถึง Samsung Galaxy S24 Ultra จะมีความสว่างหน้าจอสูงสุดที่ 2,200 นิต ซึ่งถือว่าสว่างมากแม้กระทั่ง Galaxy S23 Ultra สว่างได้เพียงแค่ 1,750 นิตเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับข่าวร้ายก็คือว่า Samsung Galaxy S24 Ultra นั้นจะมีขอบหน้าจอที่หนาขึ้น จนอาจจะหนาเท่ากับขอบหน้าจอ Galaxy A54 แถมยังหนาไม่เท่ากันทุกด้านด้วยนะครับ ด้านล่างเนี่ยหนาเพียงแค่ 3 มิลนะครับ อีกด้านหนึ่ง 3.42 มิลซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยครับ อัตราส่วนหน้าจอนะครับก็จะเหลือเพียงแค่ 88% เท่านั้น หน้าจอนะครับตัวนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามด้วยนะครับว่าเวลาทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการอัปเกรดแบบนี้จริงๆไหม และสิ่งที่ได้มากับสิ่งที่เสียไปเนี่ยคุ้มค่ากันหรือไม่นะครับ ไว้คิดว่าปลายปีเนี่ยคงมีข้อมูลเพิ่มเติมแหละ เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับทยอยทยอยอัปเดตกัน สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย